เร็วเร็วเร็ว
เร็วพอไหม
นั่งที่ จับงี้จับตรงนี้เนี่ยจับตรงที่คุณจับนี่ แล้วก็เอาสีดำไว้ใกล้ๆปากเรา
อ่ะ ได้ไหม
แล้วก็อ่ะมองนี่มองตรงนี้แล้วก็สวัสดี
กดด้วยไหมกดตรงนี้
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดพูดได้เลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอุลตร้าชื่อจริงชื่อธนภัทรเทพยนต์ครับอยู่โรงเรียน WatkosuparadSchool
เลขที่เท่าไหร่
เลขที่2ครับอยู่ป .4
ไปได้ เลขที่3
ง่ายๆครับผม
4 5 6 7เร็วสิคนมันอยู่ข้างนอกกันหมดมานั่ง อ่ะสีดำคือไม้จับไว้ใกล้ๆปากก็พอแล้วไม่ต้องกดไว้ใกล้ๆปาก
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงชุติการเกตมณี ชื่อเล่นชื่ออิง อยู่ชั้นป .4 เลขที่ 7 โรงเรียน WatkosuparadSchool ค่ะ
ต่อไปเลขที่เท่าไหร่นะที่ไหนละ
7
8 9นั่งที่เร็ว อ่ะไม้ มีไม้เอาสีดำไว้ใกล้ๆปาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยาโมลา ชื่อเล่นชื่อกุ้งแก้ว อยู่โรงเรียน WatkosuparadSchool ค่ะ
เลขที่
เลขที่ 9 ป .4
อ่ะทีนี้แหละ ต่อไปเท่าไหร่แล้ว10มา
พูดอะไรบ้าง
ชื่อจริงชื่อสวัสดีค่ะชื่อจริงชื่อเล่นเลขที่ชั้นโรงเรียน ไม่นี่สีดำใกล้ๆปากแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรสว่างโชติชื่อเล่นชื่อปันปัน เลขที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียน WatkosuparadSchool
แค่นั้นแหละ ต่อไป นั่งได้ ไม่พูด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพันธิราสว่างเนตร ชื่อเพนชั้นป.ประถมปีที่ 4ชื่ออะไรครู
ที่ไหนแล้วนะ
ฮะ
โรงเรียน WatkosuparadSchool
โรงเรียน WatkosuparadSchool
ต่อไป เฮ้ยป.5 เงียบๆดิ
พูดว่าอะไรนะ
ชื่อจริง สีดำชื่อเล่นเลขที่ โรงเรียน
ยังไง
มอง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงลีลดาศรีเพ็ญจันทร์ ชื่อเล่นข้าวหอมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียน WatkosuparadSchool ค่ะ
แค่นั้นแหละ
โอเค
ต่อไป ตูน ถึงแล้ว นั่งได้ อ่ะ พูดใส่สีดำนี่ไม่ ชื่อจริงชื่อเล่นเลขที่ชั้นโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยดิ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิชานกยุง ชื่อเล่นชื่อการ์ตูน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4แล้วก็
โรงเรียน
โรงเรียน WatkosuparadSchool
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นแหละ